สวัสดีนะครับเช้าวันที่ ยี่สามสิบหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อืม ครับ อ้วนๆนะครับสาวร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบนะครับอ้วนๆนะครับ หมื่นเจ็ดเวียดนามให้หมื่นเจ็ด แน่นๆนะครับ
ขายได้ ทำกันไทย หกพันห้า หกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยสันเวียดนามให้นะครับ แน่นๆนะครับ
เดี๋ยวพอใจหัวใจเจ้าของไว้เดี๋ยวไปต่อไหมหัวใจอยู่
อืม
จะไปดู
อืม อืม ในห่างใหญ่ในห่างใหญ่มาหาย หมื่นหกนะครับ อืม อืม เอา ได้กันวะนะเรื่องในห่างใหญ่มันต่อกันอยู่นี่ <laughs> หมื่นสี่ สามตัว ครับเป็นพ่วงนะครับพ่วงนี่พ่วงนี่หมื่นสี่ <laughs> สูงร้อยสิบบวกนะครับ พ่วงยังไงไปขายอยู่ เอา อืม สามตัวหมื่น
คุยจะบ่ได้
อืม อืม เวียดนามให้สองหมื่นนะครับ สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ มีขี้โผล่หน่อยหนึ่งแต่ว่าเนื้อว่าเนื้อหลัง เนื้อหลังไม่ค่อยมีนะครับ ขี้โพนนะครับ เวียดให้สองหมื่น สองหมื่นพัน โอ้ เวียดนามว่าบ่สู้ <laughs> บ่กล้าต่อนะครับ สาวน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับสองหมื่นพันเวียดนามบ่กล้าต่อนะครับ เอาได้กันเลยนะ สามตัวหมื่นได้กันดีนะ เนี่ยพ่วง สามหนุ่ม สามหนุ่มสูงร้อยสิบบวกนะครับ นะครับสามหนุ่มสูงร้อยสิบบวกนะครับ สามตัวหมื่น เบอร์แปดสิบสองนะครับ ของเอส ของนั่นหัวหน้าเขานะครับนั่นนั่นหัวหน้าเพิ่นนะครับ ได้อยู่แล้วเด้อ โอ้ เพิ่นออกเพิ่นออกเส้นมุกนะครับ ทีมงานนี่ทีมงานมุกดาหารนะครับ สื่อยูน โซนเอ่อละเอียดยโสนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ นะครับ ทีมนี้ไปสมเด็จนำนะครับ ก็ตัวมือนี้แอดมินหยุดนะครับไม่ได้ไปสมเด็จนะครับ นะครับ ครับ ทีมนี้ขึ้นฮอดขึ้นฮอดสมเด็จนะพี่น้องขอกเอสนะครับ ขาวขาวแดงนะครับ ขอกเอสสองสีนะครับ นะครับขอกเอสขาวแดงสองสีนะครับ ซื้อยังซื้อหลายอยู่นะครับ ครับเพิ่นเอาไปโอ้ย โอ้ ไฟงาม เพิ่นเอาไฟงามครับสูง เพิ่นเอาไปเสียไฟงาม ร้อยสี่สิบห้าบวกนี่ อืม ไฟงาม ห้าหมื่นเก้าสมเนาะ ควายฟาร์มควายงาม ควายงามฟาร์มใหญ่เนาะห้าหมื่นเก้าเนาะนะใส่นี่นะครับเหลือห้าหมื่นเก้านะครับ อืม ควายงามฟาร์มใหญ่นะครับ ห้าหมื่นเก้าสมเนาะ ครับ ห้าหมื่นเก้า ครับ ห้าหมื่นเก้าเพิ่นอยู่สายใดนะครับ
อะไรครับ
เพิ่นเป็นลูกสายใดนะครับ
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรเอ้าแม่แม่พุ่นเจ้าบาทครับ
ตัวบนก็หาหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าทั้งสองตัวนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งหกสามสาม
หนึ่งหกสามสามไฟอยู่ใส่หนึ่ง
กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์พี่น้องนะครับเป็นว่านะครับอยู่กาฬสินธุ์นะครับไฟนะครับ ร้อยสี่สิบบวกครับแม่นี่เกือบร้อยสี่สิบห้าบวก ใหญ่เลยนะครับหาหมื่นเก้านะครับแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ควายงามควายใหญ่ นะครับ สมัย นะครับ สมัยควายขึ้นนี่ก็สมมติแล้ว อืม ครับ แต่กี่กับ โอ้ยสามแสนนี่ นะครับ รุ่นนี้สามแสนนี่มันสมัยสมัยควายกำลังดังๆควายกำลังราคาเป็นราคาช่วงนี้นะครับ หลักสามเลยพี่น้อง ตอนนี้เหลืออยู่ห้าหมื่นเก้านะครับควายงามนะครับห้าหมื่นเก้านะครับ นะครับ ควายงามร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับห้าหมื่นเก้านะครับ เอานะครับเปิดมาจากสายกาฬสินธุ์นี่เนาะ ฟาร์มมันอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ฝุ่นท่าฝุ่นได้กันอีกแล้วนะครับเวียดนามซื้ออยู่ครับเวียดนามซื้อหลายนะครับ เวียดนามซื้อเยอะนะครับ หมื่นสาม เวียดนามเปิดครับหมื่นสาม อืม อ่ะ ข้างก็ได้กันแล้วนะครับ ตัวนั้นได้กันแล้วนะครับไปเบิ่งใกล้ๆกันนะ <laughs> อืม อืม ขายแล้วใช่ไหม อีกหน่อย เดี๋ยวนะครับ ไอ้มินเร่งกันเดี๋ยวขออนุญาตเร่งสักครู่นะครับ ค่อนข้างจะเอื้อยแล้วนะนี่เดี๋ยวคน อืม คนนี้ซื้อกันรักเท่าเดิม สอง ได้พ้นบ่พ้น อืม มันหมื่นแปด เปิดมาหมื่นแปดแล้วตอนแรกเปิดสองหมื่นแล้วตอนนี้เปิดหมื่นแปด <laughs> บทตัวเวียดนามบทตัว อืม อืม ครับ <laughs> ขามันอ่อน โอ้ เวียดนามสิซื้อ ควายงามเหมือน